พาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารในพื้นที่ชายแดนกันบ้างนะครับ เครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของเพื่อส่งกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่ห้องรับรอง สองหนึ่งหนึ่ง กองบัญชาการกองทัพบก เครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันมอบเงินและสิ่งของเพื่อส่งกำลังใจให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีพลโทอานุภาพสิริมณฑล รองเสนาธิการทหารบก พร้อมผู้แทนกองทัพภาคที่สอง เป็นผู้แทนของกองทัพบกในการรับมอบครับ
โดยนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงและคณะมอบอวนประมงปลาหมอคางดำย่างหนึ่งร้อยกิโลกรัมพร้อมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาหมอคางดำและสาหร่ายกลุ่มบริษัทแกร็บมอบเงินหนึ่งล้านบาทนอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธามอบเครื่องอุปโภคบริโภคอาทิกางเกงวอร์มกางเกงขายาวเสื้อนักเรียนเสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นกางเกงชั้นในและกาแฟสำเร็จรูปซึ่งทางกองทัพบกจะดำเนินการนำเงินและสิ่งของให้กับกองทัพภาคที่สองเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้มอบถือเป็นพลังน้ำใจในความห่วงใยที่มีต่อทหารผู้กล้าให้พร้อมทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติอย่างดีที่สุดต่อไป